สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคน วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะคะ ก้าวให้ไกลไปให้ถึงนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่อง การพูดและเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์นะคะ การพูดหรือเขียนเพื่อแสดงให้ผู้อื่นทราบว่าเรามีความคิดอย่างไร เรียกว่าอะไรคะ มีใครทราบบ้างคะ มีใครทราบบ้างไหมคะ การพูดหรือเขียนเพื่อบอกให้ผู้อื่นทราบว่าเรามีความคิดอย่างไร เราเรียกว่าการแสดงความคิดเห็นนะคะ การแสดงความคิดเห็น เป็นการฝึกให้รู้จักใช้ความคิด ที่มีต่อสิ่งที่เราฟัง ดูหรืออ่าน แล้วจึงแสดงออกมาในรูปของการพูด หรือการเขียน เพื่อแสดงความคิดเห็น ความรู้ และความรู้สึกต่างๆของเรานะคะ ความสำคัญของการแสดงความคิดเห็น การแสดงความคิดเห็นนี้มีความสำคัญนะคะ ข้อหนึ่งก็คือเป็นการเพิ่มพูนความรู้นะคะ การที่เราจะแสดงความคิดเห็นอะไรออกมาเนี่ยนะคะ เราจะต้องมีความรู้ เวลาเราแสดงความคิดเห็นเราจะได้มีเหตุมีผลสมเหตุสมผลอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องมีความรู้ในเรื่องที่เราจะแสดงความคิดเห็นนะคะ ต่อไปข้อ2ทำให้เกิดความคิดใหม่ๆในการเสนอความคิดที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนะคะ ต่อไปข้อ3ทำให้เป็นผู้มีเหตุผล เพราะการแสดงความคิดเห็นจะต้องคำนึงถึงหลักการและเหตุผล ชี้ให้เห็นชัดเจนว่าสิ่งใดดี สิ่งใดไม่ดีเพราะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปข้อ4เป็นการเสริมสร้างนิสัยที่ดี การแสดงความคิดเห็นไม่ควรใช้อารมณ์แต่ควร แสดงความคิดเห็นด้วยความเที่ยงธรรมนะคะ ไม่ใช้อารมณ์แต่ควรแสดงความคิดเห็นด้วยความเที่ยงธรรม ไม่อคติอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะคราวนี้มาดูข้อควรคำนึงถึงในการแสดงความคิดเห็นบ้างนะคะ ข้อ1ศึกษาความรู้ให้มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆเป็นอย่างดีเพราะยิ่งมีความรู้มาก ก็ยิ่งแสดงความคิดเห็นได้อย่างลึกซึ้งนะคะ ต่อไปข้อ2แสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล โดยนำเสนอทั้งข้อดีข้อเสีย ที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะคะ ต่อไปข้อ3ใช้ภาษาง่ายๆกระทัดรัดนะคะ ข้อ4ไม่มีอคติไม่ควรแสดงความคิดเห็นเพราะความชอบหรือไม่ชอบนะคะ ไม่ใช้อารมณ์ส่วนตัวมาประกอบความคิดเห็นนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจเรื่องการคิด การพูดและการเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์ ได้เข้าใจให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ครูเตรียมวิดีโอมาให้นักเรียนดูประกอบนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้มากขึ้น เราไปดูพร้อมกันค่ะ
การคิด การพูด และการเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องการคิด การพูด และการเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์มาฝากน้องๆด้วยนะครับ น้องๆ อยากรู้จักกันหรือยังครับ ถ้าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเรามาไปเรียนรู้พร้อมๆ กันเลยนะครับ น้องๆ รู้ไหมครับว่าการสื่อสารในปัจจุบันผ่านสื่อหลายประเภท เช่น หนังสือพิมพ์ วารสาร โทรทัศน์ วิทยุ โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต เป็นต้น โดยการสื่อสารนั้น ผู้ส่งสารจะถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจ และความคิดเห็น โดยการพูดและการเขียนตามประสบการณ์ การศึกษา และการอบรม ตลอดจนความเชื่อและนิสัยของแต่ละคนที่แตกต่างกัน ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่เราได้รับมานั้น อาจมีทั้งข้อเท็จจริง และการบิดเบือนข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็น ผู้รับสารจึงควรพิจารณา วิเคราะห์ ให้รอบคอบ ถี่ถ้วน เมื่อฟัง ดู และอ่านสารนั้นๆ น้องๆ ครับ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการคิดวิเคราะห์ในการรับสารกันบ้างดีกว่าครับ การคิดวิเคราะห์ในการรับสารมีดังนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร มีเนื้อหาอย่างไร ผู้ส่งสารมีความน่าเชื่อถือเพียงใด ผู้ส่งสารมีเจตนาและจุดมุ่งหมายอะไร พิจารณาว่าอะไรเป็นข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น หาข้อมูลประกอบหรือเปรียบเทียบ คิดวิเคราะห์และตัดสินใจอย่างมีเหตุผล อ้างอิงได้ น้องๆ ครับ ต่อไปเราเรียนรู้เรื่องการพูดแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์กันนะครับ การพูดแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์ เป็นการนำเสนอข้อมูล หรือข้อเท็จจริง ประกอบความคิดต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยมีหลักฐานอ้างอิงอย่างชัดเจน การพูดแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์ มีวิธีการพูดดังนี้ พูดโดยใช้เหตุผลประกอบความคิด อาจยกตัวอย่างเพื่อให้ความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้น แสดงเหตุผลโดยปราศจากความลำเอียงหรืออคติ ใช้ถ้อยคำสุภาพ นุ่มนวล ไม่พูดข่มขู่เพื่อเอาชนะ การแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น ควรพูดในลักษณะเป็นกลาง ให้น้องๆ พูดแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์จากหัวข้อที่กำหนดให้
เด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่มีอารมณ์อ่อนไหวและแสดงอารมณ์ออกมาหลากหลายรูปแบบ บางครั้งอาจเกิดความเพ้อฝันและการเลียนแบบ มีพฤติกรรมสนใจเพศตรงข้ามจนเสียการเรียน มีอิสระในการคบเพื่อนมากเกินไป ชอบทำตามกลุ่ม อันที่จริง การมีเพื่อนเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกคน แต่การทำตามเพื่อนเพื่อแสดงความเป็นกลุ่มไม่ใช่เรื่องดี เช่น การหนีโรงเรียน การเล่นการพนัน การเสพยาเสพติด ซึ่งเป็นทางนำไปสู่การติดเชื้อโรคเอดส์หรืออาจถูกตำรวจจับ ต้องหยุดพักการเรียน หรือออกจากโรงเรียน ทำให้เสียอนาคต และผู้ปกครองก็จะเสียใจ ดิฉันคิดว่า เพื่อนๆ ที่ก้าวเข้าสู่วัยรุ่น ควรทำความเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคมของตนเอง และนำมาใช้เชิงสร้างสรรค์ เพื่อให้เป็นวัยรุ่นที่ดี มีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับของสังคม
เรามาเรียนรู้เรื่องการเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์กันต่อเลยดีกว่าครับ การเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์ เป็นการเขียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อเท็จจริงต่างๆ ซึ่งสามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงนั้นๆ ได้ โดยมีหลักฐานอ้างอิง และแสดงเหตุผลประกอบความคิดเห็นได้อย่างชัดเจน การเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์ ประกอบด้วยส่วนสำคัญ 3 ส่วน คือ ที่มา ข้อคิดเห็นและข้อสนับสนุน ข้อสรุป น้องๆ ครับ ต่อไปเรามาดูกันนะครับว่า ส่วนประกอบสำคัญของการเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์ มีความแตกต่างกันอย่างไร เริ่มจาก ที่มา หมายถึง ส่วนที่เป็นเรื่องราวต่างๆ ที่ผู้เขียนต้องการจะแสดงความคิดเห็น ที่มาจะช่วยให้เห็นถึงความจำเป็นที่ต้องแสดงความคิดเห็น เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจเรื่องราว ต่อไปคือ ข้อคิดเห็นและข้อสนับสนุน หมายถึงข้อเท็จจริง หลักการต่างๆ รวมทั้งข้อมูลที่เป็นความคิดเห็นของผู้อื่น ที่ผู้แสดงความคิดเห็นนำมาประกอบ เพื่อให้ความคิดเห็นของตนมีน้ำหนักน่าเชื่อถือ และสุดท้ายคือ ข้อสรุป หมายถึง สิ่งที่ต้องการสื่อสารให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านยอมรับ หรือนำไปปฏิบัติ ข้อสรุปอาจเป็นข้อเสนอแนะ ข้อสันนิษฐาน หรือการประเมินค่า ซึ่งผู้แสดงความคิดเห็นนำเสนอ เป็นอย่างไรบ้างครับน้องๆ เมื่อได้เรียนรู้เรื่องส่วนประกอบสำคัญของการเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์กันแล้ว ต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์กันดีกว่าครับ วิธีการเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์มีวิธีดังนี้ ศึกษาเรื่องที่เขียนอย่างแจ่มแจ้ง โดยไม่ลำเอียงหรืออคติ กล่าวถึงข้อมูลหรือข้อเท็จจริงก่อน แล้วจึงเขียนข้อคิดเห็น โดยต้องมีหลักฐานอ้างอิงประกอบ มีมารยาทในการเขียนใช้ภาษาสุภาพ เขียนร่างความคิดก่อน แล้วจึงอ่านปรับปรุง แก้ไขการเขียนสะกดคำและใช้ถ้อยคำสำนวนที่ถูกต้องเหมาะสม ตัวอย่างการเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์ การพนันเป็นบ่อเกิดแห่งความหายนะ โจรปล้น10 ครั้ง ยังไม่เท่าไฟไหม้บ้านครั้งเดียว ไฟไหม้บ้าน10 ครั้ง ก็ยังไม่เท่ากับการตกเป็นทาสของผีพนัน เพราะการพนันสามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้หมด แม้กระทั่งชีวิตของคน บ้านเมืองของเราขณะนี้ ประชาชนส่วนใหญ่ ลุ่มหลงการพนันเล่นกันงอมแงม แม้แต่ฝันก็ยังนำมาตีเป็นตัวเลข หรือที่เรียกว่าหวย ซึ่งขณะนี้รับรองให้เป็นการพนันที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว นอกจากนี้ยังมีสลากกินแบ่งรัฐบาล มีจำหน่ายทั่วประเทศ หาซื้อกันได้ง่าย ตลอดทั้งเดือน วันเสาร์อาทิตย์ เล่นม้า การพนันประเภทผิดกฎหมาย ก็ลักลอบเล่นกันดาษดื่น ทั้งวันทั้งคืน บางแห่งมีเจ้าหน้าที่บ้านเมือง หรือนักการเมืองคอยคุ้มกันให้ เมื่อประชาชนยังมัวเมาในการพนันเช่นนี้ ก็ไม่มีเวลาที่จะไปสร้างสรรค์ให้สังคมดีขึ้น ผลผลิตส่วนรวมมีแต่ลง เศรษฐกิจมีแต่ทรุด การพนันนอกจากจะสิ้นเปลืองเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์แล้ว เมื่อเล่นได้ก็ใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย เมื่อเสียก็อยากจะแก้มือ เมื่อหมดเนื้อหมดตัวก็เที่ยวมองหาทรัพย์สินที่จะหยิบฉวยได้ง่าย ไม่ว่าจะผิดกฎหมายหรือไม่ก็ตาม อันเป็นบ่อกเกิดแห่งอาชญากรรมทางหนึ่ง บางรายมีที่ดินเรือกสวนไร่นา ก็นำไปจำนองหรือขายฝาก เพื่อให้ได้เงินมาเล่นการพนัน หรือแก้ตัวเมื่อเสีย ในที่สุดกรรมสิทธิ์ก็ต้องเปลี่ยนมือไป เพราะไม่มีทางไถ่ถอนคืน ถ้าหากรัฐบาลไม่มีนโยบายมอมเมาประชาชน รัฐบาลควรรีบดำเนินการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ อย่าปล่อยให้เรื้อรัง มิฉะนั้นจะเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านที่ถูกมอมเมาด้วยการพนัน ขณะที่อยู่ในความปกครองของชาติอื่น เมื่อประเทศได้รับเอกราช เขาก็ไม่สามารถปกครองตนเองได้ เราเห็นด้วยกับการลดวันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล เราเห็นด้วยกับการลดจำนวนวันในการแข่งม้า การที่จะให้การพนันลดน้อยถอยลง แต่เราจะรอให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองปราบปรามอย่างเดียวไม่ได้ ต้องอาศัยความร่วมมือจากพวกเรา อย่างน้อยตัวเราเองควรเลิกเล่นการพนัน เอาเวลาที่เสียไปในการเล่นการพนันมาทำประโยชน์ให้สังคม ประเทศชาติ หากพี่น้องญาติมิตร หรือลูกหลานของท่านยังมัวเมาในการพนัน โปรดช่วยกันเตือนเขา เพื่อให้เศรษฐกิจในครอบครัวและบ้านเมืองเรามั่นคงและดีขึ้น และช่วยบอกต่อๆกันไปว่า ไม่มีใครร่ำรวย หรือตั้งตัวได้จากการพนัน นอกจากเจ้ามือ ในท้ายที่สุดนี้ขอฝากข้อคิดไว้สักนิดว่า โปรดอย่าเล่นการพนัน มิฉะนั้นจะพบแต่ความหายนะ น้องๆครับ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องการคิด การพูด และการเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์กันไปแล้ว พี่หวังว่าน้องๆ จะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ แล้วกลับมาพบพี่ได้ใหม่ สวัสดีครับ
ค่ะเมื่อเราได้เรียนเรื่องการพูด การคิดและการเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์จาก วิดีโอไปแล้วนะคะ นักเรียนคงจะทำให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ก็เราก็จะมาทำภาระงานของเรานะคะ ภาระงานของเราในเรื่องนี้ก็คือให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด ในแบบฝึกทักษะภาษานะคะ เป็นการฝึกใช้ภาษา โดยการไปอ่านเรื่องลูกยางเดินทางในหนังสือภาษาพาทีนั่นแหละนะคะ แล้วเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์จากการตอบคำถาม ข้อ 1 ถึงข้อ 3 หน้า 67 และ 68 นะคะ เดี๋ยวไปฝึกเขียน ตอบคำถามแบบแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์ด้วยนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ นักเรียนก็ไปฝึกทำนะคะ ไปฝึกทำแบบฝึกหัด ก็จะทำให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกับคุณครูใหม่ ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ